บัดนี้วันที่13เดือนธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่22ที่ข้าพเจ้าปรินเมทาวชาัชรลัตขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรและพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน 1. ชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักกะวาเลสุอัตตาขัดฉันตุเทวตาสัทธรรมังมุนิลาชาสัสสุนันตุสักขโมคะทังสักเเกาเมจะรูเปคิลิสิขราตาเตจันตะลิเขวิมาเนทีเประเตจักคาเมตะลุวานนาคาเนเคหาวัตถุมหิเคเต ภูมิมาจายันตุเทวาชาลัทธะวิสมยยักษ์คันทะนาคาติทันตาสันติเกยังมูนิวะละวัจะนังสาธโวเมสุนันตุรมัสสวนณกาโลอะยมพัทันตาธรรมสสวนกะโลอะยมพัทันตาธรรมสสวนกาโลอะยัมพัทันตาสองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัส <Iya. S 1> สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัต <facial> <gger> ส์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัตส์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัตว์สามบทสวดไตรสรณคมพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสารนังคัจฉามิ ทุติยมปิสังคังสารนังคัจฉามิต pues mm ติยมปิพ nah ุทธังสารนังคัจฉามิตติยมปิทำมังสารนังคัจฉามิตติยมปิสังคังสารนังค <|so|> ัจฉามิ 4. บทสวดสัจจกิริยาคถานัตถิเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวะลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพธานัตถิเมสารนังอัญญทมโมเมสารนังวะลัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพทานติเมสารนังอัญยังสังโคเมสารนังวะลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพทาห้ามหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสาม,มังพระควาสกเกสุวิหารติกับปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัททิงปัญจมตเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิทัสสหิจะโลกทาตุหิเทะวะตาเยภูเยณยยนะสันนิปติตาโหติภะควันตังทัสสายะพิกุสังคันจกักอัทโขจตุน,นงังสุทธาวาสก,กายิกานางังเทวานางังเอตะทะโหตอะยังโขภะควาสกเกสุวิหันลติกัปปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหหตาพิกุสังเคนะ สัตทิงปัญจมตเตหิภิกุสัตเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิทัสหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยภูยเยนะสันิปตตาโหติพระควันตังทัศนายะพิกุสังคันจะยานูณนะมยยมปิเยนะพระขวาเตนุป,ปัสังกะเมยามะอุปสังกะมิตาวาพระขวาโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอัทโขตาเทวตาเสยยถาปิ นามะพละวาปุริโสสัมมินชิตังวาภาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาภาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะลาหิตาภคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัททังสุเอกมันตังธิตาโขเอกาเทวตาภคะวะโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิ มหาสมยโยปะวะนัสมีงเทวากายาสมาคตาอาคาตามหะอิมังธรรมะสมยังทักิตาเยวะอป,ประาอปประาชิตอปะราชิตะสังคันติอัทโขอปาราเทวตาภะควตโตสันติเกอิกมังคาถังอภาสิตตละพิกโวสมาทหังสูงจิตตังอัตโนอุชุกมะมกังสุสารถีวะเนตานิค้าเหตวาอินทริยานิลักขันติปันดิตาติ อัทโขอัปปาราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปะรีคังอินทขี่ังโอหัจจะมะเนชาเตจะลันติสุททาวิมาลาจกขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอัปปาราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเส นเตามิสันติอปายะภูมิงปะหายะามานุสังเทหังเทวากายังปะลิปุเรศันติติอัทโขภคะวาพิกขูอามันเตสิเยภูเยนะพิกขเวทัสสุโลกทธาตูสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนายะภิกุสังคันตันเยปิเตพิกขเวอะเหสุงอติตมัทานานังารหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภะขวันตานังเอตัปะระมาเยวะเทวตาสันิปติตาอะเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอะนาคตักอะนาคตมัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตานังเอตัปะระมาเยวะเทวตาสันิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิ อาจิกิตสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนานสิกะโลถะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตพิกขูภคะวะโตปัจจโสสงภคะวาเอตทะโวจักสิโลกะมนะุกสัสสมิยัตถภุม,มาตัทธิตา เยสิตาคิริคภะลังปะหิตตาสม,มาหิตาปุถูสีหาวสัสสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโ,โอทาตามนะสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลาพิโยปัญจสเตยัตวาวะเนกาปิละวัฒเวตะโตอามันตยิสัทถาสาวะเกสารเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภาิกขโว เตจักอาตปรมัตะลุงสุตวาพุทธสสะศาส,าสนาเตสัมปาตุละหุยานังอนมนุสสาะทัสสะนางอเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐส,สัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอนมนุสสานะมัทธสงอเปเกนัน,น,นตะมัทธคุงทิสาทิสาสัภพพาบุดาอหุง ตันจะสับพังอภินยยะวะวคะะิตวานะจักคุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสารเนละเตเทว,วกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิชิลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวะยาขาภูมากาปิละวัะาวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนางสามิติงวะนาง ชาสหัสสาเหมวตาย, PI, ย tous, ักขานานตะวันิโนอิทธ uhm. ิมันโตชุต uh ิมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกขูนางสามิติงวะนางสาตาคิลาติสหัสสายักขานานตะวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกขูนางสามิติงวะนางอิเจเตโสละสหัสสายักขานานตะวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโมทามนาอภิกามมุงพิกขูนางสามิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายักขานานตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโมทามนาอภิกามมุงพิกขูนางสามิติงวะนางปุมพิโลราชาคหิโกเวปุลัสสนิเวสานังพีโยนางสัตตะสหัสสัง ยักขานางปัญิลูปาสติกุมพิโลราชาคาหิโกสโสปาคะสามิติงว่านังปุริมันจะที่สังราชาทัตตารโทรปัสาสติคันทับพ,พานางอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทานามาม,ามหพระลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิการมงพิขูนางสามิติงว่านัง ทักินันจะทิสังราชาวิลูละโหตับปะสาสติกุมพันธานางอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะพระหะโวอินทะนามามาหพภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกขูนางสามิติงว่านางปัจฉิมันจะทิสังราชาวิลูปะโคปะสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายะสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทน,นามามหพลราอิทิมันโตชุติมันโตวันนักวันโตยสัสสิโนโมทัม,มานาอภิกามุงพิขุนางสม,มิติงวะนางอุตตะลันจะที่สั่งราชากุเวโลตปะสาสติยักานางอธ,ธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทน,นามาม,ามหพลรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัส,สิโนโมทามานาอภิกามุงพิกขูนางสัมมิติงวะนางปุริมทัทิสังทัตตะลัทโททักขิเนนะวิลุหะโกปัจฉิเมนะวิลูปะโขกุเวโลอ,อุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสัมมันตาจตุโลทิสาทันทันละมานาอัฏทังสุวะเนกาปิละวัถเวเตสังมายาวิโนทาสา อาคูวันจานิกาสะทา,ามายาคุเดนดุเวเดนดุวิตูจะวิตุโตสหะจันทะโนกามาเสโทจะกินนุมันดุนี่มันดุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมาตาลิจิตตะเสโนจะคันทัพโพนโลราชาชะโนสะโพอาคูปัญจะิีโเจวะติมพระรูสุริยะวัชาสาเอเตจันเย,ยจะราชาโนคันทัพพาสหะา,าชุภิ โมทะามานาอภิกรมุงพิขูนางสัมิติงวะนังอถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัชากากมพรลสตตาลาอาคูปายาคาสาหายาติภิยามุนาทัตตัทธาจากอาคูนาคายัสาสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสัมิติงวะนังเยนาคาลาเชสหาสาสารันติทิพพาธิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายาสาเตวานาะนัมฉปปตาจิตตลาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตา,านาคาาชานมาสิสุปนโตเขมมะก,กาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสารานามก,กังสุพุทธังชิตาวาชิระหัตเถนะสม,มุธังอสุลาสิตาพาตะโลวาสะวสัสเตอิทิมันโตยสตสิโน กาลกัญชามหาพิสสะมาอสุราทานเวคสาเว,าเวปะจิตติสุจิตติจักปหาราโทนุจีสหสัตตันจักพระลิปุตตานางังสัพเพเวโลจักนามกาสันในหิตวาพระลิงเสนงังลาหุพัฒมุปาคมูมิสะมะโยธานิพัันเตภิกขูนางสามิติงวะนางอาโปจักเทวาปัทวีจักเตโชว,วาโยตัทาคมูม วะลุนาวาลุนาเทวาโสโมจักยัสสาสหะเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสะสิโนทัศเ,เตทัสสทธากายาสัพเพนานะตะวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสะสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสัมมิติวงวะนางเวนดูจกักเทวาสะหะลีจักอัสมาจักทุกเวยะมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคิตานักขัดตานิปุรคิตาวาอาคูมันทะพระหาหกาวสสุนังวาสโวเศโทสักโกปาค้าปุรินทะโททัศเ,เตรษทัศธากายาสัพเพนานะตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัสิโน โมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสาม,มิติงวะนางอัฐาคูสหภูเทวาชลม,มาคิสิขาลิวะอริทาักาจะโลชาจะอุมมาปุปผนิภาสิโนวะลูนาสหาธรรมาจะอจุตาจะเนชากาสูเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทะเสเต,เตทัศธากายาสัพเพนานันตะวานิโน อิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกูนางสัมณิติงว่านางสัม,มานานมหาสัม,มานามานุสามนานุสุตตมาขิดดาปทูสิก,กาอาคูอาคูมะโนปทูสิกาอาัฐาคูหะรยโยเทวาเยจะโลหิตตะวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัศเสเตทัศธา,ากายา สัพเพมานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันตะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสาม,มิติงวนางสุก,กากะลุมหาอารลุณนาอาคูเวขาณสาสหาโอทาตะขยะหาปามโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหาละคชามิสักกาจายสัสสิโนธานายังอาคาปะชุนโน โยทิสาอภิวสติทัเสเตทัสสัากายาสัพเพนานะัตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสาม,มิติงวะนางเขมิยาตุสิตายามากัฏกาจากยาัยัสสิโนลมพิตากาลามะเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมาณรติโนอาคูอาถาคูปะละนิมมิตา ท่เสเตเททัศธา,ากายาสัพเพนานตตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัส,สิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสาม,มิติงวะนางสัตเทเตเทวะนิกายาสัพเพนานตตะวัน,นิโนนามันนาวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสาธิสาสหะปะวุตชาติมัขีลังโอขะติน,นะมะนาสวังภะเขโมขะตะลังนาคัง กาทางวอศิตาติดตังสุพามหามาปาลมัมตโตจะปุตตาอิทิมาโตสหะสะนังกุมาโลติดโสจะโสปาคะสัมมิติงวะนางสหสัสสัพามหมาโลกานังมหาพามหมาพิติถติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสสะมา,ายโยยะสัตส,สโสทัเสถัอิสลาอาคูปะเจกะวะสาวติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปะลิวาลิโต เจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมหัมเกมาลเสนาอภิกามิปัสะกันหัสสะมันทิยังเอทะคันหัตถะพันทะทะลาเคนะพันธะมัตถุโวสัมนตาปริวาเลทะมาโวมุนจิถะโกจินางอิติตัตถะมหาเสโนกันหเสนางอเปสัยิปานินาตละมาหจจะสระลังกตวานะเพละวัง ยะถาปาบุษโกเมโคถนานยันโตสาวิชุโกตทาสโสปัจุทาวติสังกุโทอศัศยังวะเสตันจะสับพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักคุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวะเกสารเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิขะโวเตจับเตจัตตัปะมะกะลุงสุตตะวาพุทธะศาส,าสนัง วิตะราเคหิปากามุงเนสังโลมมปิอินชัยยุงสัพเพวิคิตะสังคามาพระยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติาหกทำจาักกับปวัตนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภะควาพาลานสิยังวิหารติอิสิปัตเนมิคาทาเย ตตตละโขภะควาปัญจาวคีเยพิกขูอามันเตสิเทวะเมพิกขเวอันตาปัพพาชิเตนะณเสวิตพพาโยจายังกาเมสุกามาสุข,ขันลิกานุโยโคหินโนคัมโมปุถุชนิกโกอนาลิโยอนัตถสันหิตโตโยจายังอตตกิลัสมาถานุโพโคทุกโขอ,อนาลิโยอนัตถสันหิโตเอเตเตพิกขเวอุโภอันเตอนุปปคธรมะ มัชิมาปฏิปัาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจกขูกรลนียานักกัลนีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวตติกตมาจะสาภิขเวมัชิมาปฏิปัาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจกขูกรลนียานักกัลนีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวตติ อะยเมวะอริโยอะทังคิโกมารโคเสรยถิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชิโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอัยังโขสาพิขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกัลียานกกัลีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวตติ อิทางโขปันณะพิขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามาลนัมปิทุกขังโสกับปริเทวะทุกขาโทมะนัสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยมปิฉังนรพภิตํปิทุกขังสังคิตเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทางโขงปัญะพิขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนโภวิกานันทิลาคาะสหขตาตัตละตัตลาพินันทีนีเสยยะถีทางกามตันหาภวะตันหาวิภวะตันหาอิทางโขงปัญะพิขเวทุกขนิโรโทรอริยสัจจังโยตัสายเยวะตันหายะอาศะวิลาคะนิโรโทรจาโคปตินิสโคมุติอนารโย อิทางโขงปะนะพิกเวทุกข์นิโรธคามินีปฏิปัปาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตังคิโกมัคโคเสยยาทิเสยยาทีเสยาสยาทีทงางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปปสัมมาวาจาสาัมมากมัมมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุกเพอนันุสุตเตสุธรรมเมสุ จักของอุทาปาริยาณังอุทาปาริปัญญาอุทาปาริวิชาอุทาปาริอาโลโกอุทาปาริตังโขปนิธางทุกขังอริยสัจจังปะลินเยยันติเมพิกเวปุเพอนันนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทาปาริยาณังอุทาปาริปัญญาอุทาปาริวิชาอุทาปาริอาโลโกอุทาปาริตังโขปนิธางทุกขังอริยสัจจังปะลินยาตันติเมพิกะเว ปุเพอนนาณุสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทาปาธิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกุทาปาธิอิทางทุกขสมุททยโยอริยสัจจันติเมพิขเวปุกเพอนนาณุสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทาปาธิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกุทาปาธิตังโขปนิทางทุกขสมุททยโย อริยสัจจังปะหาตับพันติเมเพิขัเวปุบเพอนานุสุตเตสุธรรมเมสุจากของอุทาปาริยานางังอุทาปาริปัญญาอุทาปาริวิชาอุทาปาริอาโลโกทาปาริตังโขงปณิทางทุกขสมมุทโยอ,อริยสัจจังปะหินันติเมพิขเวปุบเพอนานุสุตเตสุธรรมเมสุ จากขงอุทาปาริยานางอุทาปาริปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาทิอิทังทุกขานิโรธทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนณนุสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทาปาริยานางอุทาปาริปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาริอาโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธทอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเมภิกขเวปุเพอนณนุสุเตสุธรรมเมสุ จักขงอุทาปาทิยานางอุทาปาริปัญญาอุทาปาริวิชาอุทาปาริอาโลโกอุทาปาริตังโขปนิทางทุกขานิโรธทอริยสัจจังสัจจิกตะตันติเมภิกขเวปุเพออนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทาปาริยานางอุทาปาริปัญญาอุทาปาริวิชาอุทาปาริอาโลโกอุทาปาทิอิทังทุกขานิโรทคามิมีปฏิบัติาอริยสัจจันติเม พิกาเวปุกเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทาปาริยานางอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตังโขปนิทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตักพันติเมพิกะเวปุกเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทาปาธิยานางอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิ ตังโขปนิทางทุกขานิโรธทักขา,ามิมีปติปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวปุกเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจกขงอุทาปราริยานางังอุทาปราริปัญญาอุทาปราริวิชาอุทาปราริอาโลโกอุทาปาทิยาวะกีวันจกเมพิกเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการัง ยะถาภูตังยานททสนณังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิกเวสเทวเกโลเกสะมาเลเกสรัมหมเกสัส,สมณพามหมานิยาตชายยาสะสเตวะนุสายะอนุตตะลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจญาาสิงยะโตจกักโหมพิกเวอิเมสุจัตุสุอริยสจเจสุเอวันติปริว,ตาวาาาารัตังทวะทัาการังยะถาภูตัง ยานาทะสัสสนางสูวิสุทธังอโหสิอัฏฐหังพิกะเวสัเทวเกโลเกสัมมารเกสพัพมพหมมเกสัสมณพาพมหามานิยาปะชายะสัเทวมนุษสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปัญจญ,ญาสิงยานันจกปะนะเมทสัสสนางอุทาัปาธิอกุปปาเมวิมุตติอายามันติมาชาตินัตถานิปุณพภะโวติอิทัามาโวจักภะคะวา อัตตมนาปัญจวิคยาภิกขูภะควะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสะมินจัปปะณะเวยากะระนัสสมิงพัญยะมาเนีายาสมะโตโกณทัญยะสะวิลาชังวีตมะลังธรรมมะจักขุงอุทาปาธิยังกินจิตสมุทัยยธรรมบงสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวติเตจักภะคะวตาธรรมมะจักเกภุมมาเทวาสัทธรมนุสสาวสุงเอตัมภะคะวตา พาลานสิยังอิสิปตเนมิขทาเยอ,อนุตตะลังธรรมะจักการปรวัตติตังอปวัตติอปติวติยังสัมมะเนวะสัม,มเนนะวาพามหะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพาม,มุนาวาเกนะจิวาโลกัสัมินติภูมานางเทวานางสุททวะสุตตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสสง จาตุมมหาราชิกานางเทวานางสัตว์ทางสุดตวาตาวะติงสาเทวาสัตธรมนุษสาเวสูงตาวะติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุดตวายามาเทวาสัตธามนุษสาเวสูงยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวาตุสิตาเทวาสัตธามนุษสาเวสูงตุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวานิมมาณลตตเทวาสัตธามนุษสาเวสูง นิม,มานาลตีนางเทวานางสัตว์ทางสุดตะวาตปาะ,ะนิม,มิตวัสวัตตีเทวาสัทธมนุษสาเวสูงปาะนิมิตวัสวัตตีนางเทวานางสัตว์ทางสุดตะวาพัมหมามกายิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสูง,สงสาาเอตัมพะควตาพาลานสิยังอิสิปตเนมิฆาทายเยอ,อนุตตะลังธรรมะจักกัางปวัตติตังอปะติวติยังสัมมะเนนะวาพัมหมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะ วาพามหามุนาวาเกนะจิวาโลกัสัมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมูดเตนะยาวะพามะโลกาสัตโทอภพุขคชิอายัญจักทสัสสหัสสีโลกทาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมามโนจะจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละหุสิอติกรรมเมวะเทวานางัง เทวานุภาวังอัตฐโขภะควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตะโพโกนทันโยอัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยติอิติหิทางอายะสมโตโกนทันยัสสะอัญยาโกนทันโยเตวะวะนามังอโหสีติ